กูได้แอบส้มลงไป
โสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งเป็น
เออเออ
เออ
ผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชาย
เอ้ย
เอา
โอ้ยเป็นผู้หาผู้ชายทำลาย
อันนี้สิตำไข่นะครับประเทศนี่นี่ไข่นี่เอา
เรามีหัวใจ
ตำไข่ในครกเนาะ เดี๋ยวต้องวางเดิมพันก่อน
เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัว
ต้องการการเดิมพัน
ต้อง
ทิ้งโสด
วางเดิมพันก่อนไม่งั้น
เดียว
แตกไม่แตกแตกไม่แตก
แล้ว
ไม่มึงพูดเงื่อนไขมาก่อน
มันฝืดนะเนี่ย
มันเฟืด
นะ
มันฝืดจาก
มีการมามันเฟืด
ตำเลย
ทำแบบไหนก็ได้
เออแบบไหนก็ได้
ตำแบบไหนก็ได้
ตำไข่ในครกนี่แหละอ่ะ
โอ้โห
อันนี้เราก็ยังไม่รู้ผลว่าเป็นยังไง
มีผัวมาแล้วหลายคนไม่เคยมีผลกับคำนินทา
เรายังไม่รู้ว่าเป็นยังไงเราไม่เคยดู
เอากูว่าเอาแตกอ่ะ
เออลองดูอ่ะพี่ว่าแตก
แตก
แตกใช่ไหมพี่เมย์
แตก
นะ
แตกใช่ไหม
แตกหนึ่งพี่แตกหนึ่งแตก
จานว่าไงจานว่าแตก
แตก แตก
แตก
แตกไหมแตก
มันท้าทายมาแบบนี้เราต้องเล่นแบบสวนมาหน่อย
แตก พี่รอนว่าไง
แตก
ได้
แตกพี่เมย์ว่าไง
อ๋อเหี้ยแตก
แตก
จะเหลือ
ดิ
แตก
อ้าวดู
แตก
มีโคกหินไหมมีโคกหินไหม
เออ
นี่
ขอเปลี่ยนเป็นโคกหินได้ไหม
เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้
เฮ้ยเอานี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
ขอตั้มหน่อยขอตั้มหน่อย
แตกแล้วดาวโคกเนี่ย
เอาลองดูเอาลองดู
แตกว่าแตกไหม
ผัวทิ้ง
แตกเหลือ
ชิบหาย
แตกวะ
แตก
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 อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ
ฮะ ยังไม่เสร็จเลย
ตำไข่ในครกให้ดูหน่อยว่าแตกไม่แตก
อ้าว แตกวะ
อ่ะตำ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 
เดียวยังเดียวแตก
ตำ ตำตำตำ
เดี๋ยวตีเอง
อ่า ตีไหนตีนี่เหรอ
ตำไข่ในครก
เอาตามสิ
แหมเล่นแค่ไข่
ตามสิ
เร็ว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 
เนี่ย
ตีคนท้านี่แหละ
แตกแตก
แตกเนี่ย
แตกแน่
แตก
เออ
เออ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อเป็นอย่างนี้
มาที่ล่ะ มา
แตกแตกแน่นอน
ไม่ได้แตกก็แต่ว่า
ว่ามาแตกแน่นอน
ดูนี่ไข่แตกเลยเรียกไข่แตก
แตกวะ
แตก
เลย
ไก่หรือคน ไก่หรือคน
แตกวะ
คนหรือไก่
แตกวะแตกวะ
มีไหม
บ่แตก
แตกวะแต่ว่า
คนหรือไก่
ส่วนโปร
เอากูเล่นเลยแตกเลยเนี่ยแตกแน่
แตก ไม่ได้ถือเสือ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
แตกไหมเนี่ยแตกไหม
เป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
แตก นี่
แตกแน่
เนี่ยคนเนี่ยคนเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็น
เอามาไกลๆเลย
ใจเย็นอยู่ไกลก่อน
แตกแค่
ใจเย็นใจเย็น
เสื้อข่อยดินะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขอดูก่อนว่าแตกหรือยัง
เปิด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 
เอาเปิด
เอาสรุปว่าตำไข่ในครก
บอ
อ้าว
ไม่แต
แตกบอแตก
ก
ตำไข่ในครกไม่แตกนะครับ
บอแตก
เล่นแล้วยังเนี่ย
ว้า คนถ่ายจะแตกใช่ไหม
เล่นไปแล้วไง
เอ้าเหี้ยอะไรเหี้ย
ก็พี่บอกแตกไง
ไม่ใช่กูบอกแล้วถ้าเล่นอย่างนี้แตกแน่มึงแตก
แตกแตกเลย
มึงแตกแน่
บอแตกเด้
โอ้ยกูบอกแล้ว
ไปยายโจก็ถือสากขึ้นเลยวะ
ฮะ
เราก็ถือสากขึ้นเลยวะ
ไม่
อย่าเถอะเลยงานขนาด
เสียหลายดิ เสียหลายดิ
แตกแล้ววะ
นี้
สรุปว่า
บ่
กูได้แตกไก่
ตำไข่ในครกไม่แตกนะครับ
เรื่องมัน 100%เลย
อ้าว
ไก่เลยก่อน
เสียหลาย เสียหลายเนาะ
ต้องมีแตกอะ